สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู ในห้องเรียนของครูนุ้ยนั่นเอง พวกเราพร้อมที่จะไปรับความรู้ แล้วก็สนุกไปกับการเรียนวิชาภาษาไทยกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 การพัฒนาทักษะการเขียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนจดหมายเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเรามีสิ่งดังต่อไปนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ นั่นก็คือ สมุดหรือกระดาษ และอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ บทเรียนภาษาไทยวันนี้ นักเรียนจะเรียนรู้ด้วยกันอยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อแรก วิธีการเขียนจดหมาย หัวข้อที่ 2 รูปแบบการเขียนจดหมาย และหัวข้อที่ 3 มารยาทในการเขียนจดหมายค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการเขียนจดหมาย และ 2. นักเรียนมีมารยาทในการเขียนจดหมายค่ะ ปัจจุบันนะคะ โลกของเราได้มีการพัฒนาการสื่อสารโทรคมนาคม ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่มีการสื่อสารอีกชนิดหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญ นั่นก็คือการเขียนจดหมาย ซึ่งเราสามารถเขียนได้ทุกเวลาแล้วก็ทุกโอกาสนั่นเองค่ะ การเขียนจดหมายนะคะก็เป็นการสื่อสารอีกชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นความเรียง มีรูปแบบเฉพาะนะคะ ซึ่งผู้เขียนนั้นจะต้องใช้ถ้อยคำที่สั้น กระชับแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนจดหมายกันนะคะ ข้อ 1 เขียนข้อความให้ชัดเจน ใช้ถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด ข้อ 2 ถ้านักเรียนเขียนด้วยลายมือจะต้องเขียนให้ชัดเจนแล้วก็อ่านง่าย ถ้าลายมืออ่านยากเนี่ยคุณครูคิดว่าการสื่อสารอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะคะ ข้อ 3 นะคะ ใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษา ซึ่งบุคคลที่เราเขียนจดหมายถึงเนี่ยนะคะ มีฐานะ แตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องใช้ให้ถูกต้องตามฐานะของผู้รับจดหมายนะคะ แล้วก็ข้อ 4 นะคะ เขียนตามรูปแบบจดหมายที่ถูกต้อง ซึ่งรูปแบบการเขียนจดหมายก็มีหลากหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น การเขียนจดหมายส่วนตัว หรือการเขียนจดหมายกิจธุระนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นรูปแบบการเขียนจดหมาย ข้อ 1 นะคะ วางรูปแบบจดหมายให้มีสัดส่วนที่พอเหมาะกับหน้ากระดาษ โดยเว้นด้านหน้าไว้ประมาณ 1 นิ้ว ด้านหลังประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ข้อ 2 นะคะ ที่อยู่ผู้เขียนจะอยู่ตำแหน่งมุมขวาของกระดาษ ข้อ 3 นะคะ วันเดือนปีที่เขียนจะอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ ข้อ 4 นะคะ คำขึ้นต้นจะอยู่ทางด้านซ้าย ห่างจากขอบกระดาษประมาณ 1 นิ้วนะคะ ข้อ 5 นะคะ เนื้อความที่เราจะเขียนนะคะ โดยเขียนย่อหน้าเล็กน้อย ควรขึ้นย่อหน้าใหม่เมื่อขึ้นเนื้อความใหม่ สำนวนภาษานะคะต้องคำนึงถึงความสุภาพ แล้วก็เขียนถูกต้องเหมาะสมตามฐานะของผู้รับจดหมายนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อ 6 นะคะ คำลงท้ายจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับวันเดือนปีที่เขียน เขียนให้ถูกต้องเหมาะสมตามฐานะของบุคคลเช่นเดียวกันค่ะ และข้อ 7 นะคะ ชื่อของผู้เขียน เยื้องลงมาทางขวามือ ถ้าเขียนจดหมายถึงผู้ที่ไม่คุ้นเคย ก็ควรจะวงเล็บชื่อด้วยตัวบรรจงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมารยาทในการเขียนจดหมายกันนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงนั่นก็คือเรื่องของการใช้กระดาษ ซึ่งจะต้องใช้กระดาษที่มีสีขาว แบบนี้นะคะ หรือสีสุภาพ สีอ่อน ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาด ขนาดก็ต้องได้มาตรฐานที่ครูนุ้ยให้ดูนะคะ นั่นก็คือกระดาษขนาด A4 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะ เราจะต้องใช้ปากกาหมึกสีน้ำเงิน หรือหมึกสีดำ นะคะ เขียนด้วยลายมือที่ชัดเจน ไม่มีรอยลบ ไม่มีรอยเขียนทับลงไปนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงในข้อต่อมานั้นค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ซองจดหมายนะคะ การใช้ซองจดหมายนะคะ ไม่ควรจะใช้ซองที่มีลวดลายหรือมีสีเข้มนะคะ ควรจะใช้ซองที่เป็นสีสุภาพหรือสีขาวแบบนี้นะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ขนาดมาตรฐานนะคะ และข้อสำคัญนะคะ นักเรียนไม่ควรจะนำธนบัตรหรือของมีค่าใส่ลงไปในซองจดหมายนะคะ ไม่เอานะคะ เป็นสิ่งที่น่าอันตรายมากๆเลยค่ะ มารยาทในการเขียนจดหมายที่นักเรียนจะต้องคำนึงในข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือจดหมายที่นักเรียนจะส่งทางไปรษณีย์นะคะ นักเรียนจะต้องผนึกดวงตราไปรษณียากร หรือสแตมป์ตามอัตราที่การสื่อสารได้กำหนดไว้นะคะ ซึ่งมีหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายรูปแบบนะคะ เนื้อหาในจดหมายนะคะ ควรจะเรียงลำดับให้เหมาะสม ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักของภาษา และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรจะใช้ภาษาพูดในการเขียนจดหมาย แต่อาจจะมีข้อยกเว้นในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ข้อต่อมานะคะ ควรเขียนคำนำหน้าชื่อผู้รับบนหน้าซองจดหมายให้ถูกต้องด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าต้องการเขียนข้อความเพิ่มเติม หลังจากที่นักเรียนได้เขียนจดหมายจบแล้วนะคะ อาจจะใช้คำว่าปจุดลจุด หรือย่อมาจากปัจฉิมลิขิตก่อนนะคะ สามารถเขียนได้เลยนะคะ คุณครูนุ้ยนะคะ ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายใน 3 หัวข้อที่คุณครูได้บอกไปในข้างต้นนะคะ ก่อนจะจากกันนะคะ วันนี้คุณครูนุ้ยมีส่วนประกอบของการเขียนจดหมายมาให้นักเรียนชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลย
จำได้ไหมเอ่ยนะครับ เมื่อวานที่เรียนกันไปเนาะ กระดาษนะครับเราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนเนาะลูกเนาะ4ส่วนตามนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบส่วนที่1ครับ ตรงนี้ไหนลองตอบครูซิว่าเป็นส่วนประกอบอะไรเอ่ยจำได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตรงนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนหัวของจดหมายนะครับ โดยส่วนหัวของจดหมายเราจะเขียนเป็น ชื่อและที่อยู่ของหน่วยงานที่ออกจดหมายนั่นเองนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ฝั่งนี้ล่ะ ซ้ายมือเป็นลำดับที่ของจดหมายนั่นเองนะครับ เขียนด้วยลำดับที่แล้วก็เครื่องหมายทับ แล้วก็ตามด้วยปีพศนั่นเองเนาะ ส่วนประกอบที่3ครับ คืออะไร เป็นวันที่นะครับ วันเดือนปีที่เขียนจดหมายเนาะ ไปต่อเลยนะครับ ส่วนประกอบที่ 4 ครับ ส่วนประกอบตรงนี้นะครับก็คือเรื่องนะครับ เรื่องก็คือวัตถุประสงค์ที่เขียนจดหมายนั่นเอง เรียนก็คือเราส่งจดหมายไปหาใครนะครับ และสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราแนบไปพร้อมกับจดหมายนั่นเองเนาะ ครับ ต่อไปครับส่วนประกอบที่ 5 อันนี้เป็นเนื้อความของจดหมายแล้วนั่นเองเนาะ เป็นการบอกสาเหตุของการเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปครับ ส่วนประกอบส่วนที่ 6 นะครับ ได้แก่ เนื้อความเหมือนกันนะครับ เป็นอีกย่อหน้าหนึ่งก็คือเป็นการบอกวัตถุประสงค์นะครับ ที่เขียนจดหมายเนาะ มีการบอกสาเหตุและบอกวัตถุประสงค์ที่เขียนจดหมาย ตรงนี้นะครับเป็นการบอกวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเขียนจดหมายมานะครับ ว่าเรามีวัตถุประสงค์ต้องการอะไรนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนสุดท้ายหรือเปล่ายังนะครับ เกือบสุดท้ายละนะครับ ส่วนนี้เนี่ย เป็นคำลงท้ายนะครับคำลงท้ายแล้วก็ลายมือชื่อนะครับ รวมไปถึงชื่อของผู้ที่เขียนจดหมายนะครับ มีชื่อมีตำแหน่งนะครับของคนเขียนจดหมาย และส่วนสุดท้ายครับในหน้าจดหมายฉบับนี้ก็คือเป็น ชื่อและก็เบอร์โทรของหน่วยงานที่ออกจดหมายนั่นเองนะครับ องค์ประกอบครบถ้วนตามที่เราได้เรียนกันไปเนาะทบทวนกันแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาต่อไปครับ จดหมายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเนื้อตัวจดหมายฉบับนี้ฉบับเดียวนะครับ ส่วนสำคัญที่ทำให้จดหมายเนี่ยส่งไปถึงมือของผู้รับ
ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมาย ตั้งแต่ EP ที่ 1 การเขียนจดหมายส่วนตัวและ EP ที่ 2 จดหมายกิจธุระนะคะ จนมาถึง EP นี้ คุณครูก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายให้นักเรียนอย่างเต็มที่เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูนุ้ยขอฝากให้นักเรียนทุกคน สนุกกับการเรียนวิชาภาษาไทย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ